นี่คือข้อสรุปจากข้อมูลประวัติศาสตร์การเพาะเลี้ยงปลากัดหม้อค่ะ โดยพื้นฐานแล้วปลากัดหม้อ PLA Cat มอเป็นสายพันธุ์ที่คนไทยพัฒนาขึ้นมาจากปลากัดป่าของไทยเองเป็นหลักและไม่ได้มีการนำสายพันธุ์จากประเทศอื่นหรือภูมิภาคอื่นมาผสมในช่วงเริ่มต้นขององค์การสร้างปลากัดหม้อดั้งเดิมค่ะ องค์ประกอบดั้งเดิมของปลากัดหม้อ ปลากัดหม้อลูกร้อย สายพันธุ์แท้ดั้งเดิม มีเชื้อสายมาจาก ปลากัดป่า หรือปลากัดทุ่ง ปลากัดลูกทุ่งของไทย สายพันธุ์ส่วนใหญ่มาจากเบต้าเอสเพลนเดน ปลากัดสยาม ที่พบในภาคกลางของประเทศไทย กระบวนการ นักเลงปลาจะคัดเลือกปลากัดป่าที่กัดเก่ง มีรูปร่างใหญ่ทนทานมาผสมพันธุ์และคัดเลือกลูกปลาที่มีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างต่อเนื่องหลายชั่วรุ่น ไม่มีสายพันธุ์จากประเทศอื่นหรือภูมิภาคอื่นมาผสม ในยุคแรกเริ่มขององค์การพัฒนาปลากัดหม้อ ช่วงปลายรัชกาลที่ 5 นั้นการนำเข้าหรือการผสมข้ามสายพันธุ์ปลากัดจากประเทศอื่นยังไม่เป็นที่นิยมหรือยังไม่มีการนำเข้าอย่างแพร่หลาย ปลากัดหม้อจึงเป็นผลผลิตขององค์การคัดเลือกสายพันธุ์ในประเทศล้วนๆเพื่อให้ได้ลักษณะที่เหมาะสมกับการต่อสู้มากที่สุด ข้อควรระวังในการทำความเข้าใจ สิ่งที่ต้องแยกจากปลากัดหม้อดั้งเดิม คือ ชื่อสายพันธุ์ ความหมาย ที่มาของเชื้อสาย ปลากัดหม้อดั้งเดิม ปลากัดที่ถูกเพาะคัดเลือกเพื่อการต่อสู้ ปลากัดป่าของไทย เบต้าเอสเพลนเดน ล้วนๆ ปลากัดสังกะสี ลูกผสม ลูกผสมระหว่างปลากัดหม้อกับปลากัดป่าทั่วไป ปลากัดหม้อไทย บวกปลากัดป่าไทย ปลากัดลูกผสม ไฮบริด ปลากัดที่เพาะผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อให้ได้สีสัน ครีบใหม่ อาจเป็นปลากัดหม้อบวกปลากัดจีน ครีบยาว หรือปลากัดป่าชนิดอื่นๆที่พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเบต้าสมารักดีนาในอีสาน หรือเบต้ามหาชัยแอนซิสในมหาชัย แต่การผสมนี้เกิดขึ้นภายหลังการสร้างปลากัดหม้อดั้งเดิม ดังนั้นโดยสรุปคือปลากัดหม้อดั้งเดิมมีเชื้อสายมาจากปลากัดป่าของไทยเท่านั้น
ครับเมื่อได้ทราบข้อมูลอย่างนี้แล้ว ก็เลยทำให้ผมรู้สึกมหัศจรรย์ใจแล้วก็ภูมิใจใน ภูมิปัญญาของคนไทยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับรู้สึกอย่างไรนะฮะ อีกศัพท์หนึ่งที่ผมไม่ได้ยินนานมากแล้วเกือบ 40 ปีก็คือลูกสังกะสีนะฮะก็คือ เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างตรงจิตตรงใจผมมากเลยนะฮะ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าข้อมูลนี้ถูกต้องและจริงแท้แค่ไหน สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ